ลุย YouTube จะให้ดูอะไรดู stat ตัวคุณต้อมก่อนแล้วกันนะครับตัวคุณต้อมแกเป็นมองปลาบอลนะ แถบแปดสนับบวกหกยังไม่บวกแปดนะไม่รู้รออะไรนะอืม strength ห้าพันกว่า off แน่นมากไส้แน่นพอสมควรแกมาจากไซเนโรต้องบอกงี้เท้าความก่อน แล้วแกก็ตอนแรกว่าจะไปเล่นธาตุไฟผมก็บอกเฮ้ยอย่าเลยเล่นธาตุแสงดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนของเยอะไม่ต้องเปลี่ยนการ์ดเยอะครับ ร้อยสี่สิบ ฉะนั้นตอนนี้ใส่ทาริสเดย์อยู่อ่าทาริสเดย์ทาริสเดย์เนี่ยบวกแปดมันจะได้ P pen อยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์รวม awake แปด สามสิบเปอร์ฉะนั้น หกสิบสี่คูณสามสิบมันจะหายไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ pen โอเคป่ะ get pen ตรงนี้คุณต้อมจะหายไปประมาณ แปดสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ฉะนั้นจะเหลือ pen อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ถูกไหมฮะ ประมาณนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ แต่ส่วนที่เราได้เพิ่มเข้ามาคือธาตุแสง ธาตุแสงเนี่ยมันบวกละ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกละ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้แปด แปดสิบคูณจุดสาม ปึ้งบวกแปดสิบเราจะได้ธาตุแสงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ธาตุแสงมาเป็นประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อย นิดนิด สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณโอเคไหมคำนวณคร่าวๆก่อนใส่หลังใส่ก่อนใส่หลังถอด ก่อนถอดหลังใส่อ่ะพูดซัวไปเรื่อยนะครับ ทีนี้ ไปรับกันเลยดีกว่าทาริสแสงของลูกพี่เออมาแล้วลูกพี่ รอม ทีนี้ ไปใช้ Excel เราก่อนไหม อ่าไปใช้ Excel เราก่อนไหมว่า แรงขึ้นหรือเบาลงแล้วเราจะได้โปรโมท Excel เราไปในตัว แต่ทีนี้ Excel เราใช้ได้แค่ patch เก่าอยู่คือ เอ็ม วี พี นะเพราะว่า ผมยังไม่ได้ใส่ Data ตัว patch mini อันใหม่ไป Eye of Pride มาลามาลา ที่สิบสองหารเจ็ดกับ สามจุดหนึ่งสี่ ไม่ใช่ อ่าเราไปใช้ Excel ของเรากันก่อนเพื่อที่จะได้เป็นการโปรโมทไม่ได้โปรโมทมานานแล้ว ใช้ เอ็ม วี พี แล้วกัน ว่าจะแรงขึ้นเอาแค่ว่าแรงขึ้นหรือเปล่านะมันไม่ได้เป๊ะมากเพราะว่ามันปรับ stat ไปเยอะพอสมควรแล้ว เอ็ม วี พี เอาเป็น ออกหลอดก็ได้แบบที่หนึ่งกับแบบที่สอง โอเคไหมนี่คือ input ค่าแรก เดี๋ยวเราใส่ค่าที่สองไปอันนี้ก็คือ Taris Day อันนี้ Taris จะเป็น Taris Eye of Pride นะครับอ่ะเราไป test ก่อน แต่หมาคุณต้อมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มี buff ธาตุไฟนะครับอืมเราแกเล่นไร้ธาตุนะ เออไม่ได้มี buff ธาตุไฟ เชโตไม่ใช่ไม่ถึงห้าพันว่ะ ประมาณสี่ สี่หก สี่หกเนาะ หนึ่งนาที สี่พันหกร้อย เอ็ม นะครับ สี่พันหกร้อย ต่อวิ Eye of Pride ปึ๋งหนึ่ง มาแล้วอ่ะ เมื่อกี้ธาตุศักดิ์สิทธิ์เพิ่มมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่ผมคิดเลยใช่ไหมต่อครับ เรามาใส่บันทึกลงใน Excel ดีกว่า เราโปรโมท Excel ในตัวด้วยในคลิป ใหญ่เท่าเดิม ลูกพี่ใหญ่เท่าเดิม ไม่มีเพิ่มอยู่แล้ว ลูกพี่ยังไม่มีอารมณ์ ไม่ใช่ ร้อยเก้าสามจุดสาม Excel ผมบอกว่า อ่า Excel ผมบอกว่าก่อน เราค่อยไปดูสนามจริง แบบที่สอง แรงกว่าแบบที่หนึ่ง Result สอง แรงกว่า Result หนึ่ง นะครับ อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวนี้ Eye of Pride ตัวนี้ Talit Day นะ พร้อมที่จะไป test สนามจริงกันหรือยัง สักพักเบากว่าเดิม เรียบร้อย บอสปรับมาใหม่ ปรับแบบลาบลาใครมาทงมา test อะไรเงี้ย สนุกคำนวณคำนวณ จัดไป ศักดิ์สิทธิ์แล้ว แท่งทอง หนุกกว่าล่าบอสอีก มันจะต้องแรงกว่า ลุยเลยนะ จบนะ แรงขึ้นอยู่ที่ประมาณ หกร้อยยี่สิบห้า เป็นที่น่าพอใจไหมเหมือนจะเยอะกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ จบนะ ลูกพี่ ภูมิใจแล้วตอนนี้ยิ้มกุ้มกิ่มแล้วลูกพี่ขับรถไม่เป็นอันขับรถแล้วตอนนี้เหยียบระวังนะเหยียบเบรกแล้วนะ ออกหลอดจากเดิม สี่พันหกร้อย เป็น หกพันสองร้อยห้าสิบ เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เหมือนจะเกินด้วยนะ เดี๋ยวนะ บอกแล้วเล่นท่าศักดิ์สิทธิ์ ตัวระดับคุณต้อม ผมแนะนำอะไรไปเคยด้วยเหรอมีแต่พระบูบอกบาบูพูดถึงบาบู timing แย่มาก timing แบบไม่ค่อยดี ถ้าเรามาคำนวณดูมันแรงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ หกห้าหกสองห้าศูนย์ ลบสี่หกศูนย์ศูนย์ หารสี่หกศูนย์ศูนย์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะมองปลาบอลมันจะแบบ สวิงอะเพื่อนๆเนาะมันจะสวิงแล้วบอสมันปรับมาใหม่ด้วยผมก็ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปใส่นะครับก็แรงขึ้นกว่าเดิมประมาณ ถ้าเอา test ในเป็นมองปลาบอลนะแรงขึ้นกว่าเดิม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะเวอร์แรงขึ้นกว่าเดิม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ฮะตามนี้นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณแรงขึ้น ออกหลอดนะครับออกหลอด แต่เท่านั้นน่ะคุณต้อม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ ใช่ปะ แต่ถ้าตอนแบบพี่ๆไม่มามันก็ลุ้นได้ลุ้นได้อยู่ ฉะนั้น เชื่อผมคุณต้อมนะ ผมไม่เคยแนะนำอะไรพลาดหรอกลดเพนเพิ่มธาตุฉะนั้น และยิ่งแพ็คเนี้ย เพนเนี่ย มันไม่จำเป็นเหมือนสมัยก่อนแล้วนะไอ้ที่ หนึ่งจุดห้า เท่าอะไรตรงนั้นนะมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แต่ มันต้องต้องมันมันมันเนี้ยมันตอบหมดนะมันตอบหมด เนี่ยธาตุเพิ่มไปเนี่ยจากร้อยสี่สิบเป็นสองร้อยเห็นปะ กระจุยนะครับนี่ยังไม่นับยังไม่นับอะไรยังไม่นับที่ ตัวธาตุศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันได้ buff มาด้วยนะ buff อะไรครับเชฟ ธาตุศักดิ์สิทธิ์มันได้ buff มาในส่วนของตัว เอ่อตี Undead กับตี Shadow อีกนะยังไม่นับตรงนั้นอีกนะแล้วบอส patch ร้อยสิบอ่ะร้อยยี่สิบอ่ะเอ่อ Undead Shadow แม่งเยอะคุ้มจัดๆเอาจริงได้เพิ่มมาเท่าไหร่ เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หารสองคือ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีมาก นะครับดีมากนี่แค่ตี Orc Lord นะใช่ป่ะตีพวก Undead ตีพวก Shadow นี่แม่งไตปริ้นอ่ะ คุ้มจัดๆไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว แล้วประเด็นคืออันเนี้ยไม่มีใครเอาด้วยลูกพี่เราต้องเล่นอะไรที่มันต่างกันออกไป นะครับไม่มีใครเอาทานิสเนี้ย เนี่ยไม่มีใครเอา ของดี อืมไม่ค่อยมีคนสนใจครับมันมันเหมาะกับมองที่สุดแล้วศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทาริสเนี่ยมันได้บวกแล้วเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปหักอะไรด้วย boost กันนิ่มๆเลย สิบเปอร์เซ็นต์ คลิกละ สิบเปอร์เซ็นต์ เพนคลิกละแปด แค่เนี้ย มันก็น่าใช้แล้วเพนได้คลิกละแปด อันนี้ได้คลิกละสิบอันไหนน่าใช้กว่ากันอ่ะ ใช่ป่ะ แถมเพนดิบเริ่มต้นแม่งพันสองเพนดิบเริ่มต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบป่ะดีกว่าอยู่แล้วนะครับมันหลับตายังรู้เลยอะเอาจริงแอบไปขิงเลยว่ะ ได้ปุ๊บมันก็โล่งไง แรงกว่าจริงก็โล่งไง <laughs> กลัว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 แป๊กเหมือนกัน เอออ่าอ่าประมาณนี้นะครับยิ่งบาทนะ บาทนะล่าเล่นจัดเลยถ้าศักดิ์สิทธิ์อะบอกเลย บาทแดนอะไอ้บาทแล้วกันแดน แดนมันมีแส้น้ำอยู่แส้น้ำอาจจะดีกว่าสนุกผมชอบอะไรแบบเนี้ย ชอบ test ชอบอะไรเงี้ยมาบ่อยๆนะคุณต้อมซื้อมาเยอะๆเดี๋ยวจัดให้ไม่ชอบล่าบอสผมเขียนล่าแล้วล่าไม่ได้ แล้วผมทำทุบโนผมก็ พอใจแล้วไงมันก็แบบเล่นได้แล้วมันก็ว้าวแล้วอะปิดคลิป